นักวาดการ์ตูนชาวญี่ปุ่นทานาเบะโยอิชิโร่ใช้กล็อก เอ ไอ ของ Twitter สั่งให้ เอ ไอ แก้ไขภาพถ่ายของคูโดริโคสมาชิกวงไอดอล เอส ที ยู สี่สิบแปด ให้เป็นชุดบิกินี่ทำให้สมาชิกวงคนอื่นๆไม่พอใจตำหนิเขาว่าทำไม่เหมาะสมจนทัวร์ลงนักวาดคนนี้จากทุกสาทิตนักวาดการ์ตูนจึงลบโพสต์ไปและขอแถลงเอ่อขออภัยในเวลาต่อมาโดยอ้างว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายแค่ต้องการสร้างภาพในชุดว่ายน้ำเพื่อใช้เป็นต้นแบบในการวาดมังงะเท่านั้นเอง ล่าสุดทางต้นสังกัดของ เอส ที ยู สี่สิบแปด ได้ออกมาแถลงว่าหากมีผู้ใดใช้ เอ ไอ และภาพของสมาชิกในวงไปทำให้เสื่อมเสียจะดำเนินคดีโดยเด็ดขาด อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ อันนี้ผมมีคำถาม คือผมเข้าใจนะว่ามันมีการแยกแยะกันนิดนึงว่าทางต้นสังกัดเขาบอกว่าใครที่ไปทำให้สังกัดเสื่อมเสียให้สมาชิกในวงเสื่อมเสียโดยการใช้ เอ ไอ เจนภาพที่มันเสื่อมเสียเนี่ย อันนี้จะโดนดำเนินคดีนะ คือเขาก็ไม่ไม่ได้บอกว่าห้ามเจนภาพชุดว่ายน้ำนะ แต่เขาก็พูดไกลๆว่าไอ้ไอ้การเจนภาพชุดว่ายน้ำเนี่ยมันก็ถือว่าทำให้เสื่อมเสียเหมือนกัน ผมผมสงสัยว่าไอ้ไอ้ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นชุดที่มันทำให้คนอื่นเสื่อมเสียเหรอ มันเป็นชุดที่มันมันไม่สุภาพเหรอชุดว่ายน้ำอ่ะ เออได้ผมผมสงสัยอย่างหนึ่งเจ้าตัวเขาไม่ได้อนุญาตไงครับ คือสมมุติสมมุติว่าคุณเอารูปผมไปเจนอะใส่เสื้อแบบจากเสื้อเชิ้ตสีขาวเป็นแบบเสื้อยืดสีดำแล้วก็มีลาย Hello Thailand แบบเนี้ยคุณไม่ต้องขออนุญาตผมผมก็ไม่ได้เสื่อมเสียอะไรปะผมไม่ต้องเต็มใจผมเสื่อมเสียเหรออันนี้ไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ประเด็นขออนุญาตไม่อนุญาตประเด็นมันคือชุดว่ายน้ำเสื่อมเสียไหมชุดว่ายน้ำมันโชว์เนื้อหนังอ่ะถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจากเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามก็โชว์เนื้อหนังเหมือนกันมันต่างกันเออแล้วถ้าเป็นชุดว่ายน้ำแบบชุดว่ายน้ำที่มีเสื้อแบบแขนยาวมีกางเกงแบบว่าไปถึงหัวเข่าอย่างเงี้ยเสื้อแบบถึงตรงนี้แล้วก็แบบกางเกงถึงหัวเข่าแบบนี้มันได้ไหมหรือว่าก็ยังเสื่อมเสียแต่ว่าแบบบอกบอกให้กล็อกแบบว่าใส่ชุดแบบรัดๆหน่อยอะชุดแบบรัดๆแบบเห็นแบบสัดส่วนเห็นเนินเห็นแบบกลีบอย่างเงี้ยก็คือมันก็ถือว่าทำให้เสื่อมเสียใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าตัวใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ถ่ายลงเองไม่ได้เป็นการทำให้เสื่อมเสียพวกนางแบบกาเวียแบบนี้มันมันไม่ได้ทำให้เสื่อมเสียใช่ไหมมันตัวเขาหน้าตาเขาเขาก็ต้องมีสิทธิ์ป้องกันตัวสิพี่ผมว่าสิทธิ์ป้องกันตัวผมเข้าใจได้แต่ว่าสิทธิ์ป้องกันตัวเนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้คำว่าเสื่อมเสียปะ
ถ้าให้ เอ ไอ เจนให้พี่บ่วงใส่แค่กางเกงว่ายน้ำ เอ ไอ มันจะเจนให้พี่บ่วงมีหัวนมหรือไม่มีหัวนมครับ
โอ้โหน่าจะมีหัวนมนะคือผมว่ามันต้องใช้คำว่าอันนี้ละเมิดอันนี้ไม่ขออนุญาตคุณต้องแยกประเด็นก่อนประเด็นที่ผมสงสัยคือไอ้คำว่าเสื่อมเสียมันใช้กับชุดว่ายน้ำคือการใส่ชุดว่ายน้ำมันเสื่อมเสียใช่ไหมผมเข้าใจได้ว่าถ้าสมมติไปเจนโดยที่ไม่ขออนุญาตเนี่ยมันไม่สมควรอยู่แล้วนึกออกใช่ปะมันไม่สมควรแล้วมันก็อาจจะผิดกฎหมายเออแต่มาบอกว่าเสื่อมเสียก็คือคุณจะบอกว่าใส่ชุดว่ายน้ำเสื่อมเสียเหรอกาเวียมันรายได้เขาเขาก็เสียรายได้ก็คือทำให้สูญเสียรายได้ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสียอาจจะเสื่อมเสียในภาพลักษณ์โอ้แล้วที่เราเคยมีประเด็นเคยคุยคุยกันเรื่องแบบข้าราชการไทยใส่ชุดว่ายน้ำลงโพสต์ลงโซเชียล มีแต่คนบอกว่าเอานั่นก็เวลาส่วนตัวเขาภาพลักษณ์เขาจะเป็นยังไงแบบทำไมเป็นครูแบบจะรักษามันต้องรักษาภาพลักษณ์เหรอไม่เห็นมีปัญหากับภาพลักษณ์นะใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายลงโซเชียลแบบนมเบิ่มเบิ่มกรีบอุ้มอูมมาเออมันสับสนไหมมันมันทำให้ผมเกิด question mark ในหัวไหมเออพอพอเป็นเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของเขาเขาไม่เห็นเสื่อมเสียอะไรก็ใครมันก็ทำกันก็ชุดว่ายน้ำอ่ะอันนั้นเขาลงเองไงย้ำอีกครั้งนะครับคุณต้องแยกประเด็นไม่ขออนุญาตกับเสื่อมเสียก่อนต่อให้เขาลงเองแต่ถ้ามันมันเป็นเรื่องเสื่อมเสื่อมเสียมันก็ไม่ควรลงปะอย่างเช่นแบบลงคลิปโป๊เลยลงคลิปแบบว่าซ้ำกันแบบเบิ่มบั้มเลยคุณจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันก็เรื่องของเขาเหรอมันเป็นเรื่องที่ทำให้เสื่อมเสียเหมือนกันมันทำให้สังคมมีปัญหานึกออกใช่ปะคุณพยายามคุณลองพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อว่ามันต้องแยกแยะระหว่างไม่ขออนุญาตกับทำให้เสื่อมเสียก่อนเส้นไอไอเรื่องไม่ขออนุญาตเนี่ยเราไม่ได้คุยกันแต่เรากำลังคุยกันในเรื่องของเส้นที่ว่าทำให้เสื่อมเสียเนี่ยมันยังไงแล้วเสื่อมเสียกับทำให้เข้าใจผิดเหมือนกันไหมครับก็ต้องถามว่าไอ้ทำให้เข้าใจผิดเนี่ยคือยังไงคือใส่บิกินี่แล้วมันทำให้คนมันเข้าใจผิดไปในทางไหนเหรอใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันทำให้คนเข้าใจผิดไปในทางไหนก็ถ้าสมมุติว่าสังคมมองว่าเอ้ยก็ใส่ชุดว่ายน้ำก็เรื่องปกติป่ะมันก็ใส่กันได้เส้นมันอยู่ที่คนฟ้องครับไปเจอกันที่ศาลก็เจอกันที่ศาลมันก็ต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้อยู่ดีป่ะศาลก็ต้องถามว่าการทำให้เสื่อมเสียกับการใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันเรื่องเดียวกันเหรอถูกปะถ้าคุณบอกว่าแบบคุณจะไปฟ้องศาลเพราะว่าเราเจนภาพใส่ชุดว่ายน้ำคุณเสื่อมเสียเนี่ยศาลเขาก็ต้องตั้งคำถามว่าไอ้ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันมันใส่แล้วมันเสื่อมเสียตรงไหนเหรอไม่ถูกเหรอคือคุณจะบอกว่าคุณรับไม่ได้แต่ว่าศาลเขาก็ต้องมีมาตรฐานอะผมว่าเข้าใจผิดว่านมเล็กทำให้เสื่อมเสียอ๋อสมมุติว่าปกติเป็นคนใส่ชุดมิดชิด เอ ไอ ก็ไม่รู้ว่าคนนี้นมใหญ่นมเล็กก็อาจจะเจนนมเล็กอย่างนี้แต่จริงๆนมใหญ่ก็ทำให้เสื่อมเสียแบบนี้เหรอ โห ภาพลักษณ์ของวงไหมครับถ้าเขาอยากให้ดูเรียบร้อยใสๆแต่เอามาทำแบบนี้แล้วผิดภาพลักษณ์วงเอ้าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันไม่เรียบร้อยใสๆเหรออย่างนี้ก็กลับไปเรื่องเดิมอ่ะแล้วอย่างนี้ไอ้ประเด็นเรื่องที่แบบ เป็นเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นคนที่มันต้องมี standard มากกว่าอาชีพอื่นอ่ะแต่ว่าไปใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายลงโซเชียลแบบนี้มันไม่ทำให้ภาพลักษณ์ไม่ดีเหรอคนเป็นครูอ่ะผมว่ามันก็ต้องมีภาพลักษณ์นะเด็กๆมันต้องมันมันจะฟังอ่ะจะไปสอนคนอื่นแต่ภาพลักษณ์ตัวเองไม่ดีมันได้เหรอก็วกกลับมาเรื่องเดิมถูกปะว่าเออเราแบ่งกันยังไงวะไอ้เรื่องพวกเนี้ยเรื่องพวกนี้เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนหรือว่ามันก็แค่แบบว่าคนใส่บอกว่าเส้นแบ่งอยู่ตรงไหนก็คือต้องเป็นแบบนั้นอะแล้วเส้นแม่งก็ขยับไปมากันปกติแบบเนี้ยหรือว่าจริงๆคือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าการใส่ชุดว่ายน้ำโพสต์แบบนมตุ้มๆกีบอุ้มๆลงโซเชียลมันเป็นเรื่องที่มันมันไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องดีอะแต่เราก็แค่ไม่พูดอะเราก็เกรงใจคนอื่นอะไรอย่างงี้เหรอกลัวโดนทัวร์ลงกลัวโดนเฟรมทวิตทัวร์ลงแบบเนี้ยนะ My body my choice แบบเนี้ยนะ น่าสนใจเหมือนกันนะเรื่องนี้ให้เวลาคิดนิดนึงนะครับส่วนตัวผมผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เราได้ บทสรุปของเรื่องนี้ยังครับ หลังจากที่มีการพูดคุยกัน ขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ที่แสดงออกของเจ้าตัวหรือผู้มีส่วนร่วมในรูปภาพ การแต่งตัวและการตัดสินของสังคมครับ อืม ขึ้นอยู่กับว่าใช้กฎหมายประเทศไหนในการคุยครับ ไม่ผมว่าไอ้เรื่องกฎหมายมันก็เป็นเรื่องของศาลนะนะ แต่ว่านี้เราพูดกันถึงมุมมองของสังคมมากกว่า เรื่องศาลเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าศาลเขาจะตัดสินยังไง หรือแบบเป็นศาลของไทยหรือศาลของญี่ปุ่นใช่ไหม แต่ถ้าคุณมาดู คอมเมนต์เนี่ย เนี่ยคอมเมนต์มันก็จะไปในทางเดียวกันครับ เจมภาพแบบ private ก็ดูไม่ไม่โดนทัวร์ลงแล้ว
แล้วบ่วงจะไปติดทำไมทั้งที่ขออนุญาตแล้ว
เนี่ยหาเรื่องโดนแบล็คลิสต์ทำเงียบๆสิวะ ก็คือ ในมุมนึงอ่ะคือความเห็นของคนไทยอ่ะเราไม่คุยกันเรื่องว่าศาลจะไปตัดสินยังไงหรอกศาลไทยศาลญี่ปุ่นกฎหมายไทยกฎหมายญี่ปุ่น หรือว่าแบบคนญี่ปุ่นมองไงภาพลักษณ์ญี่ปุ่นมองไง แต่ว่ามุมมองของคนไทยอ่ะมันก็มองว่าอ้าวอันนี้มันไม่ควรทำอ่ะก็ควรจะรู้อยู่แล้ว ภาพแบบว่าคนใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นภาพที่มันเสียวๆมันไม่ดีมันทำลายภาพลักษณ์ทำไมไม่ทำเป็นแบบ private วะมันถึงได้ย้อนกลับมาที่มุมที่ผมตั้งคำถามไงว่าอ้าวสรุปแล้วคือใส่ชุดว่ายน้ำนี่มันเป็นการกระทำที่มันไม่ดีมันไม่เหมาะมันไม่ควรมันไม่งามเหรอมันผิดศีลธรรมเหรอคุณคุณพอจะเก็ตในสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อไหมผิดที่บ่วงโอ้โหเพราะผมผมเข้าใจนะว่าถ้าเจนมาเป็นแบบรูปโป๊เลยอะไรอย่างเงี้ยมันผิดอยู่แล้วผมเข้าใจนะว่าแบบเอ้ยถ้าเห็นว่าเจนชุดว่ายน้ำได้เจนรูปโป๊มันก็ไม่น่ายากมันมีการ imply ถ้าสมมุติว่ามีคนมา raise ประเด็นคุยกันในเรื่องนี้เอ้ยผมว่ามันมัน make sense ไงแต่ว่าพอหยิบเรื่องนี้ขึ้นมากลายเป็นว่าไปเอาเรื่องความรู้สึกส่วนตัวใครอนุญาตใครไม่อนุญาตเรื่องนี้มันก็คือคือคุณลองนึกภาพตามว่าถ้าสมมุติว่าพอมันดึงเข้าเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวเรื่องของแบบว่าความคิดส่วนบุคคลเนี่ยคนเรามันร้อยพ่อพันแม่มันก็ไม่มีมาตรฐานเด้แล้วพอมันไม่มีมาตรฐานสังคมมันจะอยู่กันยังไงก็อยู่กันแบบกลัวโดนทัวร์ลงไปเรื่อยแบบนี้นะก็เป็นสิ่งที่ผม สงสัยคล้ายๆกับพี่ที่ลบคลิปหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่สบายใจ ก็ สบายใจกับเสื่อมเสียมันก็ต้องแยกกันอยู่ดี ถูกไหม ถ้าพี่จะเอาแค่การใส่ชุดว่ายน้ำผิดศีลธรรมไหมมันไม่แน่นอนครับ แต่ถ้าเอาคนอื่นไปเจนใส่ชุดว่ายน้ำอันนี้ผิดศีลธรรมก็คือการเอาคนอื่นมาเจนผิดศีลธรรม มันก็ไปตัวอย่างเดิมงี้สมมุติว่าคุณเอาผมไปเจนใส่แบบเสื้อกล้ามก็ผิดศีลธรรมแบบเนี้ยนะ เรื่องนี้ไอ้ที่พี่เอ็มออนิวเขาโดนเอาไปเจนทำไมในอินเทอร์เน็ตมันไม่เห็นมีใครมา raise ประเด็นเรื่องแบบทำผิดศีลธรรมเลย คือไวรัลกันแบบทั่วอินเทอร์เน็ตเลยนะไม่มีใครมานั่งแบบสงสารพี่เอ็มออนิวว่าแบบเฮ้ยทำแบบนี้มันผิดศีลธรรมนะมันไปทำอย่างนี้ได้ไงก็พี่ยินยอมรู้ได้ไงผมยินยอม ถ้ามีคนมาทำโดยที่ไม่ขอผมไอ ไอเซเลอร์มูนอ่ะไอรูปผมเซเลอร์มูนอ่ะไม่มีใครมาขอนะผมไม่ได้ยินยอมนะ มีมีใครมาพูดมาว่าเฮ้ยแม่งไปทำอย่างนี้กับพี่บ่วงได้ยังไงวะผิดศีลธรรมผมไม่เห็นสักคนนะ เขาไม่ว่าก็คือสุดท้ายผมถึงได้บอกไงสุดท้ายคือต้องกลับไปดูที่อารมณ์คนใช่ปะอันนี้คือที่คุยกันมานี่มันมันไม่มีความเข้าใจตรงกันเหรอว่าก็คือสุดท้ายไม่เกี่ยวกับกฎหมายหรอกต้องกลับไปดูที่อารมณ์คน อ่ะถ้าสมมุติว่าต้องกลับไปดูที่อารมณ์คนแล้วมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนวะก็คือมันมันอยู่ด้วยกันแบบเราก็เดาอารมณ์คนอื่นไปถ้าสมมุติเราเดาผิดก็คือทำผิดโดนฟ้องแบบนี้อันนี้มันเป็นแนวทางในการอยู่ร่วมกันเหรอคุณคิดว่าแบบแนวทางแบบนี้มันทำให้สังคมมันอยู่ด้วยกันแบบว่าสงบสุขมากขึ้นเหรอเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ถ้าอย่างนี้ผมบอกว่าความเห็นพวกคุณแม่งแบบปัญญาอ่อนว่ะผมไม่ชอบเลยอย่างนี้ก็คือพูดได้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกผมพวกคุณมันเป็นความเห็นของคนที่แบบไม่มีการศึกษาแบบเนี้ยพ่อแม่สั่งสอนมาไม่ดี ก็คือผมสามารถพูดได้ปกติแล้วคุณก็ต้องยอมรับเพราะว่าก็ความรู้สึกผมมันเป็นแบบนี้คุณไม่ยอมรับได้ยังไงวะใช่ไหมผมพยายามทำความเข้าใจเออมันควรจะเป็นการวัดที่คำวินิจฉัยของศาลใช่ไหมโดยเฉพาะว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นฎีกาออกมาแล้วมันก็ควรจะยึดถือตามหลักฎีกา